โลลิป๊อปดอทหลิงหลิง เดล เอศักดาคม คอนกรีตทูโก
ขอบคุณครับสปอนเซอ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ร์
ขอขอบคุณ Lollipop.1 Shop ค่ะ
Lollipop เลียงหลิงช็อปนะฮะนำเข้าเครื่องสำอางนะฮะและผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
ใช่
ใช่
วิตามินต่างๆจากเกาหลีและญี่ปุ่นนะฮะวิตามิน
ใช่
A วิตามิน B วิตามิน C อย่างอาจารย์เต้เนี่ยต้องโดนวิตามิน
ถึงแซดเลย
C บ้าง
กะจะฉีดแล้วเนี่ย
เหน็บชาเริ่มเป็นยังเหน็บชาเริ่มเป็นยัง
โอ้ไม่เหลือครับตะกี้
วิตามิน B ครับหาซื้อได้เลยนะฮะใน Instagram Facebook Shopee พิมพ์คำเดียวเลยฮะว่า lollipop หลิงหลิงครับผม
ขอบคุณเดลคอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลครับผม
ของเขาดีจริงๆยืนหนึ่งเลยผมบอกเลยนะฮะว่าใครเนี่ยอยากจะได้คอมพิวเตอร์ราคาถูกสเปคเทพๆเลยเขามีการรับประกัน3
ใช่ครับ ใช่
ปีเต็มๆในเรื่องของ
ว้าว
On-Site Service
ก็คือโทรกริ้งเดียวนะ
มาดูแล
ช่างไปถึงที่เลยจ้ะ
เพราะฉะนั้นนะถ้าคอมมีปัญหานึกถึงคอมดีคอมเดลเลยเพราะการันตีแน่นอนนะฮะ
ขอขอบคุณเอศักดาคม
ประมูลพระเครื่องนะฮะยุค
4.0
4.0 บอกเลยนะฮะใครอยากพระได้พระดีพระเด่นพระดังและพระของแท้นึกถึงนี่เลยเอศักดาคมเขาจะมีการประมูลกันในทุกๆค่ำคืนเข้าไปในเพจ Facebook และใน YouTube ช่องเอศักดาคมครับผม
ขอขอบคุณ Concrete to Go
คอนกรีตทูโกนะฮะสั่งซื้อคอนกรีตได้แบบออนไลน์นะฮะสั่งเองได้สั่งจบไม่ต้องรอคิวนะฮะเลือกได้หลากหลายยี่ห้อว่าคุณจะต้องการคอนกรีตยี่ห้ออะไรเขาจัดให้คุณได้หมดนะฮะสั่งซื้อคอนกรีตทูโกได้ทาง Line @concrete2go นะฮะติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Concrete to Go และ www.togothailand.com นะฮะโปรโมชั่นนะซื้อครบ 20 คิวภายใน 31 พฤษภาคมนี้นะฮะรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 2,000 บาทเลย
มันมีจำนวนหนึ่งเนาะที่เขา
มีพลังงานหนึ่งเข้ามาในพื้นที่
มีกลุ่มหนึ่งแล้วกันที่กำลังเข้ามาเนาะ
อยู่ดีๆผ่านไปมองเมื่อกี้เหมือนเขาเดินมาแบบ
มันหน้ากระดานอะ
พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายอะปึ๊บแล้วก็เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็เดิน
เหมือนประมาณว่านักเลงกำลังจะตีกัน ระหว่างทางที่เดินอยู่ตรงที่บอกว่าเขาเดินดุยๆกันมาเป็น 10 คนเนี่ย
นั่นแหละเขาก็ยังเดินยืนอยู่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่
ตรงนั้น
อยู่ตรงไหน
เนี่ยเป็นแผงกั้นข้างหน้าอย่างนี้เลย
นี่เลยเหรอกั้นอยู่เนี่ยนะ
ใช่พี่เจ
มันจะเป็นเหมือนหมอกขาวๆในมุมผมนะ
อ่า
มันก็เป็นเหมือนม่านหมอก
ฮะ
อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
หนูเห็นเป็นคนเลย10 คน
อัน นี้คุณเห็นเป็นคนเลยฮะ
หน้ากระดานเรียง10อะ
ระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยมีเรื่องของการทำกระทงไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวผมคุยไปด้วยคร่าวๆแล้วกันนะการทำกระทงเนี้ยคือ
รูปร่างกระทงเป็นไง
เป็นกระทงลักษณะเป็นยังไง
เป็นกระทงเหมือนเป็นถ้วยเขาเรียกว่าอะไรคะพับใบตองเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ
สตวงอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะแล้วก็คือหลวงตาท่านบอกว่าที่บ้านนะมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ให้ไหว้เทพด้วยการนำข้าวของหวานของคาวอะค่ะ
ใส่รวมในกระทง
ใส่ลงไปในกระทงแล้วก็ปักธูปหนึ่งดอกแล้วก็วาง
อ่าฮะ อ่า นั่นแหละ
แค่หนึ่งดอกไม่ได้
อันนั้น
ใช่ค่ะให้วางสองจุด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันจริงๆแล้วอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นการทำบัตรพีนั่นแหละแต่ถ้าทางเหนือทางอีสานก็เรียกสตวงก็คือการไหว้สัมภเวสีไหว้สิ่ง ที่ภพภูมิต่ำกว่า
ส่วนมากเป็นสัมภเวสีแต่นี่เขาบอกไหว้เทพ
ใช่
ใช่แต่หลวงตาบอกว่าไหว้เทพค่ะ
ไม่ใช่ เพราะว่า
เป็นไหว้เทพ
ใช่
ถ้าใส่รวมกันในกระทงเดียวอ่ะ
อ่า
เป็นการไหว้แบบเนี้ย
อ่า
ข้าวแกงขนมใส่รวมในกระทงอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่เลยในส่วนพิธีกรรมที่ผมทำนะไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอน อ่าฮะ คราวนี้ กระทงที่ว่าเนี่ยถูกตั้งไว้ตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้กับด้านหน้าบ้านค่ะ
การที่วางกระทงแบบนี้คือการไหว้
สัมภเวสี
สัมภเวสีนะจำไว้เลยนะทุกๆคนจำไว้เลยนะไม่ใช่แบบตกใจคิดว่าเราโดนทำของนะแต่อันนี้คือการไหว้สัมภเวสีการไหว้อย่างนี้เพื่ออะไร
ใช่ ไม่ใช่ ใช่เงื่อนไข ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมคาดว่าเขาคงทำเป็นลักษณะเหมือนเกตหรือประตู
อ่า
ทางเข้าเพื่อให้ผู้ผีวิญญาณต่างๆเนี่ยเหมือนทำข้อตกลงกัน
อ่า
ว่าเธอเฝ้าตรงนี้นะฉันให้เธอกินนะ
อ่า
เธอเฝ้าประตูให้ฉันแล้วเดี๋ยวฉันก็จะแต่งตั้งตำแหน่งหน้าที่ให้เธอ
อ่า ครับ
ว่าเป็นเทวดาเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ว่าไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
อันนี้เนี่ย ก็คือเป็นการไหว้เพื่อ ให้กับเจ้าของบ้านด้วยป่ะ
มันมีได้หลายนัยยะครับ
อ๋อหลายอย่างด้วยนะ
ใช่เพราะว่าอยู่ที่คนไหว้ว่า
คืออยู่คนที่กำหนดข้อกำหนดของในกระทงนั้น
ของ ใช่
อ่า
ว่าไหว้ด้วยเหตุผลอะไร
อ่าฮะเขาบอกว่าไหว้ด้วยเพราะอะไร
คือเขาสั่งให้คุณแม่ไหว้ด้วยเหตุผลว่าให้บูชาเทพเทวดาที่อยู่ประจำบ้านแล้วบ้านจะดีขึ้น
อ่า
คือด้วยความที่คุณแม่ไม่ทราบก็เคยไหว้ไปหนึ่งครั้ง
ครับ
พอดีหนูบังเอิญโทรมาแล้วก็เลยใช่ค่ะ
พอดี อืม
ก็กำลังจะไหว้ก็เลยเล่าให้หนูฟังหนูก็เลยให้คุณแม่เลิกติดต่อเลยก็เพราะว่าพอดีตัวหนูก็ทราบอยู่บ้างว่าแบบนี้มันไม่ใช่การไหว้เทพไหว้เจ้าอะค่ะมันเป็นการไหว้ผี
โอเคเจตนาไม่ดีแน่ อันนี้มองที่เจตนาก่อนนะเจตนาไม่ดีแล้วเพราะโกหกก็เป็นการไหว้เทพ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่มีทาง
ขอถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ
โอเค ว่า
คุณแม่อะ
ค่ะ
ตอนนอนอ่ะเขามีการละเมอกรีดร้อง
ไม่เคยเห็นเลยค่ะพี่แอร์แต่ มีแค่กรีดร้องตอนที่ไปแก้ของอะค่ะ
แต่แม่เจ็บป่วยหนักกว่าพ่อ
หนักกว่าค่ะหนักมากเลยค่ะเกือบถึงชีวิตเลย
นั่นไง แม่มีลักษณะเหมือนโดนของมากกว่าพ่อ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแค่เห็นผีถูกไหมโอเค
ใช่ค่ะอาจจะมีเพ้อบ้างนิดหน่อย
อ่ะ
คืออะไรครับ
คือโดยในบ้านเนี้ยมันจะกระทบกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อันนี้ในเรื่องของชัยภูมิก่อนนะ
ใช่
ถูกไหม
แล้วก็ถ้าน้องมาอยู่ที่นี่ประจำ
อืม
น้องเองก็จะรู้สึกเห็นมีเซนส์
อืม
ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นโดยตำแหน่งหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้าน
อืม
ถ้าผู้ชายผู้หญิงเป็นด้วยกันผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้หญิงเป็นหนักกว่า
อืม อืมคุณแม่มีอาการอะไรครับ
คุณแม่ก็ถ้าเกิดเป็นทางการแพทย์ก็คือบอกว่าเป็น ก้อนเนื้อเจริญผิดที่ค่ะ
ก้อนเนื้อเจริญผิดที่
ใช่ก็คือไปอุด อุดเกี่ยวกับทุกรูที่ต้องปัสสาวะหรือขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะก็คือไปดันจน
ไปดันใช่ไหม ไปดัน
ตั้งแต่ปีประมาณ58อะค่ะที่หนักพร้อมพ่ออันนั้นคุณแม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ยกลำไส้ออกมาข้างนอกแล้วก็มีสายไตออกมาอีกอะไรเงี้ยค่ะสายปัสสาวะ
เออ ตอนนี้ ที่เราเจอคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
เดินเดินอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ลำไส้อยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ลำไส้อยู่ข้างนอกยังเอาเข้าไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้นี้แล้วกันเนาะที่แอร์ถามว่ามีแบบแม่ได้คุณแม่ได้มีการแบบว่า
อ่า
ละเมอ
กรีดร้อง
กรีดร้องมีการอาเจียน
อ่า
ร้องไห้ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยบ้างหรือเปล่าเพราะในภาพที่ไอเห็นนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งแก่ แก่ดำผมหยิกผอมแห้ง ใส่เสื้อ มอซอ
อืม
ผ้าถุง
อืม
คือนอนทับร่างตลอดเวลาค่ะแล้วที่เขาเอาอ่ะคือเขาเอาเฉพาะโซนเฉพาะลำไส้อย่างเดียวเท่านั้นด้วย
อ่าฮะต้องการเล่นไปที่ท้อง
ลำไส้ล้วนๆเลยค่ะ
ลำไส้ล้วนๆเลย
เพราะว่าเขาสั่งมาว่า ให้กินแต่ไส้
เขาสั่งมาให้กินแต่ไส้
ใช่
ถ้าการสั่งมาแบบนี้นั่นคือของเลยใช่ไหม
ไม่อยากฟันธง
แต่ตอนนี้เราไล่ไปตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นการสั่งมาผมบอกไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นของ
ก็หลังจากที่เจอพระในปี 55 ค่ะ ถัดมาประมาณปี 58อะค่ะ คุณพ่อก็เริ่มมีอาการเหมือนเพ้ออะค่ะ เหมือนบอกว่าตรงเนี้ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนู้นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนแบบมีคนอยู่เต็มบ้านเลยตามต้นไม้ ก็เลยมีการนำชุดไทยอะค่ะ ไปวางไปแขวนตามต้นไม้ในบ้านนะคะ เต็มหลังบ้านเลยค่ะ ประมาณได้สัก10กว่าชุดนะคะ ส่วนคุณแม่ก็คือเริ่มล้มป่วย แล้วก็ป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ มีการต้องผ่าตัดเกิดขึ้นค่ะ วันนี้อยากทราบอะค่ะว่าสรุปแล้วที่บ้านเนี่ยโดนของจริงๆ หรือว่าเราคิดกันไปเองอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ 3 ปีแล้วค่ะ ที่ไม่ได้ตามหาใครมาช่วยแก้ของหรือว่าอะไรเลย แต่คุณพ่อก็ไม่ดีขึ้นหลังจากที่แก้ของไปแล้วอะค่ะ
คุณแม่อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างในค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ อ๋อมีคุณแม่คุณ
คุณย่าคุณยาย
อ๋อคุณย่าคุณยายโอ้หลายคนเลยนั่งอยู่มืดๆอ่ะสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
แม่เลยค่ะ
เมื่อกี้นั่งกันอยู่หลายคนนะคุณแม่อาจารย์เต้ผมขออนุญาตอยู่ใกล้ๆหน่อย
เอาเลยเอาเลย
อ่ะมาคุณแม่
ค่ะ
ป่วย
ป่วยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่นี่คือ
ถุงหน้าท้องค่ะ
ถุงหน้าท้อง
ค่ะ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่แต่วันนี้เขาไม่แสดงตน
อืม
เขาจะแสดงตนชัดๆคือเวลานอน เขาจะนอนทับ
คุณแม่จะมีอาการอะไรที่คุณพูด
ร้องไห้ ละเมอ กรีดร้องอาเจียน
มีอะไรบ้างคุณแม่
ไม่
ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่เป็นนะ
ไม่ได้เป็น
อ่าฮะแล้วสิ่งที่เป็นมีอะไรบ้าง
เจ็บบางทีกลางคืนปวดท้อง
อ่าฮะ
ค่ะ
ปวดท้องที่นอนตอนที่นอนอยู่นี่นอนกับใครบ้าง
นอนกับแฟนอย่างเดียว
นอนกับพ่ออย่างเดียว
ค่ะ
ทางเราก็ไม่เคยมาอยู่ที่นี่บ่อย
อยู่บ้างแต่ไม่ใช่ค่ะมันไม่ค่อยบ่อย <laughs> ใช่
ไม่บ่อยพอไม่อยู่ที่นี่บ่อยก็ไม่รู้ว่าแม่มีอาการยังไงบ้าง
ใช่ไม่ได้นอนกับแม่เลยค่ะแบบมีแยกห้องนอนกันนะคะ
ใช่
อ่าฮะ
ต้องให้คนที่นอนอ่ะ บอกเขาว่าเขามีไม่มี
ตอนนี้
ที่ไปถามเขาเขาไม่รู้
ไม่รู้
คุณแม่จะไม่รู้ตัว
ใช่
แม่สวดมนต์ตอนคืน เป็นคนที่สวดมนต์ตอนคืนประจำ
ค่ะ
อ่าฮะ
ตั้งแต่สมัยรุ่น
ด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะคราวนี้พระที่มาคุณแม่คุณแม่เคยเจอท่านบ่อยไหม
ค่ะ บ่อยค่ะ
ตอนที่พ่อปีนเขาขึ้นไปเจอเนี่ย คุณแม่อยู่ด้วยไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปนะแล้วอะไรที่ทำให้คุณแม่คิดว่าเฮ้ยพระ ที่ว่าเนี่ยไม่ปกตินะ เหมือนโดนเหมือนคิดว่าเขาทำของใส่คุณพ่อ
ก็เยอะอยู่ มันมีคนบอกก่อนค่ะ
มีคนบ
ค่ะ
อกว่า
มีโดนของค่ะ
คุณพ่อโดนของและแม่เชื่อเหรอ
ค่ะ เพราะอะไรแปลกๆค่ะ
เพราะเห็นอะไรแปลกๆ
ค่ะ
เห็นอะไร
พ่อเลยเปลี่ยนไปค่ะ
อย่างบางทีก็บอกว่าเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยค่ะ
ติ เห็นผี
ใช่ค่ะ
เห็นหลากหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
และอย่างที่บอกก็คือเริ่มเอาชุดไทยมาแขวน
ใช่ค่ะก็มีการจัดงานแบบเหมือนจะทำให้บ้านแบบ
มหรสพอะไรค่ะ
ฮะ
จัดเป็นมหรสพเลยค่ะ
จัดมหรสพ
เป็น
ค่ะปีใหม่เนี่ยจะจัดมหรสพ
จัดตรงไหน
จัด
หน้าบ้าน
หน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ
คือเหมือนทำสถานที่ตัวเองเพื่อให้เป็น อย่างนั้นเลย
วัดค่ะเป็นวัด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อให้เป็นวัดเลย
เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จัดมหรสพ
ค่ะ
ใช่ค่ะมีพวกวงดนตรีหมอลำแล้วก็มีพวกชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ก็มา
<laughs>
คิดว่าสิ่งที่คุณพ่อเป็นเนี่ยอยู่ๆเป็นด้วย
ใช่อยู่ๆก็เป็นหลังจากที่เจอพระค่ะใช่
อยู่ๆก็เป็นด้วย อันเนี้ยการที่จัดอะไรอย่างนี้ในบ้านตัวเองเนี่ยคุณคิดว่าปกติไหม
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
อย่างเงี้ยเรียกโดนจิตวิทยาหมู่ มา
จิตวิทยาหมู่
ใช่
คือมีการกล่อม
จากคนหลายคนว่าทำแล้วดีทำแล้ว มันจะเฮงทำแล้วธุรกิจการงานอาชีพจะรุ่งเรือง อันเนี้ยก็ ประกอบกับตัวเองเห็นบ้างเริ่มเจอจริงไม่จริงไม่รู้ก็อ่ะลองสักแมตช์วะ
อุปทานหมู่ว่างั้น
กูก็
อุปทานหมู่
อันนี้ใช่
ใช่
อันนี้ก็คือ ก็น่าจะเป็นลักษณะการต่อรองมากกว่า
อ่าฮะ
ว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าทำอันนี้นะเดี๋ยว
ธุรกิจ อาชีพ
ตรงเนี้ยมันก็จะส่งเสริมไปแล้วนะเนี่ยมันใกล้แล้วเนี่ยถ้าทำตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนั้นน่ะเขาได้ไปแล้วอ่ะเขาก็จะได้ส่งเสริม
เขาจะได้ช่วยเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
มีเงินโน่นนี่นั่นต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาก็เลยแบบจัดเลย
ครับ ผมถามคุณแม่ถามคุณน้อยหนา คุณพ่อเนี่ยทำสิ่งนี้ เพราะต้องการ ให้หน้าที่การงานดีขึ้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็
นี่คือจุดประสงค์หลักของ
เป็น
ใช่
คุณพ่อ
ข้อแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ต่อรองบางอย่าง
ค่ะ
คุณพ่อเลยทำถึงขนาดนี้
ค่ะ
ถูกไหม
เพราะโดยอาชีพของคุณพ่อเนอะ
โอเค
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าตัน มันจะต้องหาจังหวะโอกาสบางอย่างที่จะขึ้นไปให้ได้
ดันตัวเองขึ้นไปให้ได้อาจารย์เต้กำลังจะบอกว่า พระเนี่ย ผมจะเรียกพระได้ไหม
คือจริง
คือผมไม่อยากเหมารวมมันนะแต่
ๆนักบวชแล้วกันผมเรียกว่านักบวชแล้วกัน
ผมใช้คำว่าพระกลุ่มนี้แล้วกันเนาะ
อ่า
เฉพาะเป็นเฉพาะกลุ่มแล้วกันนะ
อ่า
พระกลุ่มนี้ กำลังทำให้พ่อหลง
อืม
แล้วจะทำให้ตรงนี้ เป็นสิ่งที่ กลุ่มนี้ต้องการให้เป็น
ใช่
แล้วก็ใช้พื้นที่นี้จะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ ใช่
ถูกไหม
ถูกต้อง
คราวนี้คุณแอร์
อืม
สิ่งหนึ่งที่คุณพูดมาตั้งแต่แรก
อืม
ในเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนที่นั่งทานข้าวนะมีการพูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
คุณแอร์บอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
จริงๆแล้วอะนะคะพี่อันเนี้ยคือแอร์เห็นน่ะในสมาธิแอร์เพราะว่าวิญญาณที่มาหาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากจำนวนเยอะมากแล้วเขาก็พูดแหละว่าเขาเป็นผีพรายผีพรายนั่นหมายถึงตายโหงทั้งหมดจะมีเฉพาะ
ครับ
คุณลุงคนนี้แหละ
ครับ
ที่เขาแบบค่อนข้างแสดงตัวเองชัดเจน
ลักษณะเขาเป็นยังไง
อายุประมาณสัก60บวกลบ
คุณแม่ลองฟังด้วยนะเผื่อรู้จัก
มีผมประมาณพี่เจเลยแต่ว่าขาวทั้งหมด
อ่าฮะ
หน้าเหลี่ยมแต่เป็นเหลี่ยมแบบเหลี่ยมไม่ค่อยเหลี่ยมคางหมูแบบนี้ค่ะผิวออกขาวหน่อยไม่ค้ำถ้าพูดแล้วก็มีฐานะประมาณนึงหรือแบบมียศถาบรรดาศักดิ์ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว
ครับ
เพราะไอเห็นได้แค่นี้
อ่าฮะ
ฉะนั้นก็เลยไม่เห็นว่าเป็นแขนสั้นหรือแขนยาว
อ่าฮะเราก็ไม่รู้ว่ามาทำไมถูกไหม
ถ้าจะคิดก็คือ มีการทำร้ายกันหรือเปล่า การพรากชีวิตกันหรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่คุณ พูดมานะ ผมถามคุณน้อยหนาคุณแม่ผมขอเรื่องนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันแต่ผมจะปิด บางเรื่องที่เป็นข้อมูลที่จะไปต่อกันได้แต่ยังไงต้องให้ข้อมูลเพื่อให้คนดูเนี่ยมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราไปถูกทาง มีเรื่องของการ ทำอะไร แบบนี้ไหม
ก็
มี
มี
ใช่ค่ะ
คุณพ่อทำ
ก็
ประมาณนั้น
น่าจะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอคุยกันหลังกล้องนะว่าทำในระดับไหนแต่ผู้ชายคนนี้คาดว่าน่าจะมาทวงอะไรบางอย่าง
ใช่เขาเป็นหนึ่งในประมาณหลักสิบชีวิตที่มาเรียกร้อง
มาเรียกร้องบางอย่าง
แต่ละคนน่ะเขาพยายามแสดงตัวแต่ว่าพอแสดงเสร็จปุ๊บ อีกชีวิตหนึ่งก็แทรกแทรกปุ๊บพอแทรกจับเสร็จปุ๊บอีกชีวิตหนึ่งก็แทรกปุ๊บแทรกแทรกแทรกเหมือนแทรกเพื่อที่จะร้องขอให้ช่วยหมดเลยแต่ว่ามีคุณลุงคนเนี้ย
ครับ
ที่แสดงออกชัดเจนให้ไอเห็นชัดแล้วก็มองหน้าชัดที่สุด
เราเอาแค่เท่าที่เราเล่าได้แล้วกันเนาะอ่ะสิ่งนี้กลายเป็นตอนนี้มี2เรื่องด้วยกันเรื่องที่1เนี่ยเป็นเรื่องของ
ครับ
ที่พระกลุ่มหนึ่งทำไว้กับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เกิดสิ่งนี้กับคุณแม่ที่คุณพ่อเป็นแบบนี้
พ่อ
น่าจะมาจากการทวงหนี้บางอย่างจาก ทวงหนี้กรรมนะบางอย่างที่คุณพ่อเคยทำไว้โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งซึ่งพื้นที่เนี้ย เดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะเข้าไปในบ้านก่อนนะ